ชีวิตไทยกับสายน้ำ ประตูระบายน้ำปากพนัง ลุ่มน้ำปากพนัง จังหวัดนครศรีธรรมราช เคยเป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ยิ่ง เป็นอู่ข้าวอู่น้ำที่สำคัญแห่งหนึ่งของภาคใต้ มีพื้นที่ทำนากว่า ห้าแสนไร่ ปัจจุบัน ทรัพยากรธรรมชาติต่างๆ ถูกนำมาใช้อย่างไม่ถนอมรักษา ป่าต้นน้ำลำธารถูกบุกรุกทำลาย น้ำในลำน้ำธรรมชาติของลุ่มน้ำปากพนัง จึงมีปริมาณลดลงเรื่อยๆ จนถึงจุดวิกฤต ที่สำคัญ การที่แม่น้ำปากพนังมีความลาดชันน้อยจนเกือบจะแบนราบ เป็นเหตุให้น้ำทะเลสามารถหนุนเข้าไปตามลำน้ำได้มากกว่า หนึ่งร้อย กิโลเมตร ประกอบกับน้ำเสียที่เกิดจากการทำนากุ้ง ได้ไหลลงสู่ลำน้ำต่างๆ ทำให้น้ำในแม่น้ำปากพนัง และลำน้ำสาขามีสภาพเค็มไม่เหมาะที่จะทำการเพาะปลูกอีกต่อไป นอกจากนี้เขตพื้นที่ลุ่มน้ำปากพนังยังมีพลเคร่ง ซึ่งเป็นพรุขนาดใหญ่แต่ราษฎรใช้ทำประโยชน์ไม่ได้ เพราะมีสภาพดินและน้ำเปรี้ยว ราษฎรในพื้นที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างสาหัสทุกปีจากปัญหาน้ำสามรส คือน้ำจืด น้ำเค็ม และน้ำเปรี้ยว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงทราบถึงความทุกข์ยากของราษฎร จึงได้พระราชทานแนวพระราชดำริ ให้เร่งก่อสร้างประตูระบายน้ำปากพนัง พร้อมทั้งขุดลอกคลองธรรมชาติ และขุดคลองระบายน้ำเพิ่มเติม รวมทั้งพิจารณาวางโครงการก่อสร้างอ่างเก็บน้ำ ฝายทดน้ำบริเวณต้นน้ำลำธาร เพื่อช่วยพื้นที่การเกษตรและการอุปโภคบริโภค ประตูระบายน้ำปากพนังพร้อมอาคารประกอบ ได้ก่อสร้างแล้วเสร็จและเริ่มใช้งานได้เมื่อวันที่หนึ่งตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามว่า ประตูระบายน้ำอุทกวิภาสประสิทธิ์ เมื่อเดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้เกิดอุทกภัยครั้งใหญ่ ประตูระบายน้ำแห่งนี้ สามารถเร่งระบายน้ำออกในช่วงน้ำลง และปิดกั้นเพื่อป้องกันน้ำทะเลหนุนในช่วงน้ำขึ้น ควบคุมระดับน้ำในแม่น้ำปากพนัง ทำให้ดินเปรี้ยวบริเวณพรุควนเคร็งบรรเทาลง การทำนาในลุ่มน้ำปากพนังได้ผลดีขึ้น นอกจากนี้ยังได้นำน้ำจืดจากแม่น้ำปากพนังไปใช้เป็นน้ำดิบในการทำน้ำประปาได้อีกด้วย